สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio G-Shock นะครับรุ่น GW-002RJ นะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่อยู่ในกลุ่ม The G นะครับโดยนาฬิการุ่น GW-002 เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่หลายรุ่นย่อยเหมือนกันนะครับก็จะแตกต่างกันไปตามโทนสีเฉดสีของตัวนาฬิกานะครับอย่างเรือนนี้นะจะเป็นรุ่น GW-002RJ-9 นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่อยู่ในคอลเลคชันของ Rastafarian นะครับโดยนาฬิกาที่อยู่ในคอลเลคชันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 โทนสีนะครับก็คือตัวนี้นะที่เป็นสีเหลืองนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นโทนสีเขียวนะนาฬิการุ่นนี้ออกจำหน่ายในปี 2005 นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 2914 เป็นนาฬิกาแบบ Radio Solar นะครับก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ที่หน้าปัดนะสำหรับรับแสงเพื่อแปลงเป็นพลังงานให้กับตัวนาฬิกานะครับแล้วก็มีระบบ Wave Ceptor นะครับในการรับสัญญาณวิทยุใช้ในการปรับตั้งเวลานะฮะโทนสีของนาฬิกาที่อยู่ในคอลเลกชันของ Rastafarian เนี่ยนะครับก็จะเป็นโทนสีที่ออกโทนเขียวนะครับเหลืองแดงแบบนี้นะครับโดย Rastafarian เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อนะครับมีวัฒนธรรมนะที่มีจุดกำเนิดมาจากประเทศจาไมกานะครับก็จะมีแนวคิดในเรื่องของการปลดปล่อยชาวแอฟริกันนะครับจากการเป็นทาสนะแล้วก็ในเรื่องของความเป็นอิสระเงี้ยนะครับโดยโทนสีที่เป็นโทนสีเขียวเหลืองแดงพวกนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีแบบแนวเรเก้นะครับอย่างศิลปินแนวเรเก้ที่หลายๆคนรู้จักก็คือบ๊อบมาเล่นะครับโดยสีเขียวเนี่ยครับก็สื่อถึงโลกนะครับสื่อถึงความหวังนะสีเหลืองจะหมายถึงความสงบสุขนะครับความรักนะแล้วก็สีแดงก็คือเลือดนะครับหรือความศรัทธานะทีนี้เราลองมาดูตัวนาฬิการุ่นนี้กันบ้างนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยที่หน้าหลักหรือหน้า home time นี่นะครับทางด้านบนเนี่ยจะมีวงกลม3วงนะครับโดยวงทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีเป็นแถบนะที่กระพริบนะครับทุกๆวินาทีนะก็เป็นเหมือนเป็นแอนิเมชันขึ้นมานะครับโดยแถบที่ปรากฏขึ้นก็จะเป็นแถบดำสลับแถบขาวแบบนี้นะครับส่วนวงกลางก็จะเป็นตัวบอกระดับของพลังงานของตัวนาฬิกานะครับนะตอนนี้ก็เป็นอยู่ที่ระดับ high นะฮะส่วนทางด้านขวามือสุดนะครับก็จะเป็น indicator ที่ใช้บอกระดับความแรงของคลื่นวิทยุที่ตัวนาฬิการับสำหรับใช้ในการปรับเทียบเวลานะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเวลานะชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดก็จะบอกเลขเดือนแล้วก็เลขวันที่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งนะที่การบอกเลขเดือนเลขวันที่แล้วก็วันของสัปดาห์เนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่บนหน้าจอเดียวกันถ้าเราอยากจะทราบว่าวันที่ 12 เดือน 6 นี้ครับตรงกับวันอะไรของสัปดาห์นะเราก็ต้องกดปุ่มขวาบนนะครับเพื่อเปลี่ยนนะให้แสดงเป็นวันของสัปดาห์ขึ้นมานะครับอย่างวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับการดูวันของสัปดาห์แล้วก็เลขเดือนเลขวันที่เนี่ยมันต้องอาศัยการกดเปลี่ยนหน้าจออย่างนี้เอานะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือมันต้องคอยเปลี่ยนนะครับนาฬิกา G-Shock หลายๆรุ่นเนี่ยมันสามารถจะโชว์ข้อมูลเหล่านี้นะครับบนหน้าจอเดียวกันได้เลยนะแต่อย่างอันนี้มันไม่ได้นะครับก็ต้องกดสลับเอานะฮะนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีอยู่5ปุ่มนะครับคือปุ่มตรงกลางด้านล่างนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟนะงั้นปุ่มขวาบนก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่ม reverse นะครับทีนี้เราลองดูโหมดอื่นๆของตัวนาฬิการุ่นนี้กันบ้างนะครับการเปลี่ยนโหมดก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ โหมดถัดมานี่ก็จะเป็นโหมด World Time นะครับ ก็เป็นการแสดงเวลาของเมืองต่างทั่วโลกนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้เป็นนาฬิกาแบบ 5 ปุ่มเพราะฉะนั้นปุ่มขวาล่างก็เป็นปุ่ม forward นะปุ่มขวาบนก็เป็นปุ่ม reverse มันการเลื่อนเปลี่ยนเมืองเนี่ยมันก็ย้อนกลับได้นะแต่ถ้าเป็นนาฬิกา G-Shock รุ่นที่เป็นแบบ 4 ปุ่มเนี่ยมันจะ forward ได้อย่างเดียวนะคือเลื่อนไปทางเมืองที่อยู่ทางตะวันออกของแผนที่โลกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเลื่อนเลยเนี่ยก็ต้องไปวนมาใหม่อ่ะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยถ้าเราเลื่อนเลยนะครับแล้วก็กด reverse ได้นะย้อนกลับได้แบบนี้นะครับงั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของนาฬิกาที่เป็นแบบ 5 ปุ่มนะครับโหมดถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด alarm นะก็สามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับอย่างนี้นะเป็น SIG ก็คือ Hourly Time Signal นะครับการเปิดปิดการตั้งปลุกนะครับก็อาศัยการกดปุ่มขวาบนนะครับ อย่างเช่น Hourly Time Signal เนี่ยกดปุ๊บก็จะมีรูปกระดิ่งขึ้นมานะถ้าจะปิดก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ alarm อันอื่นก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะมันจะเปลี่ยนไปยัง alarm ต่างๆนะซึ่งเราสามารถจะตั้งค่าได้นะครับนี่ก็จะเป็น alarm 1นะ alarm 2 alarm 3นะครับ alarm 4ส่วน alarm อันที่5เนี่ยจะเป็น snooze alarm นะคือการตั้งปลุกซ้ำนะครับก็จะวนกลับมาที่ Hourly Time Signal แบบนี้นะฮะโหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Countdown Timer นะนี่ก็เป็นการจับเวลาถอยหลังนะครับ Start Stop ใช้ปุ่มขวาล่างนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยการจับเวลาถอยหลังนะครับความละเอียดในการจับเวลาเนี่ยจะอยู่ที่1/10วินาทีนะโดยตัวเลขทางด้านขวามือสุดก็จะเป็นตัวเลข1/10วินาทีนะครับ Stop ก็กดปุ่มขวาล่างนะครับส่วน Reset ใช้ปุ่มขวาบน นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับการเปลี่ยนเวลาสำหรับการจับเวลาถอยหลังนะครับก็ใส่การกดปุ่มซ้ายบนนะปุ่ม adjust เนี่ยครับกดค้างไว้นะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหลักนาทีได้นะครับนะว่าจะให้จับเวลาถอยหลังกี่นาทีนะก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างขวาบนเนี่ยในการเปลี่ยนตัวเลขนี้นะครับการเปลี่ยนค่าเปลี่ยนได้เฉพาะหลักนาทีนะไอ้เลข00ที่เป็นหลักวินาทีนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับแล้วก็กดปุ่มซ้ายบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกจากการตั้งค่านะครับ จะเป็นแบบนี้นะโหมดถัดไปนะครับก็จะเป็นโหมด stopwatch นะครับหรือการจับเวลาเดินหน้านะครับก็เหมือนนาฬิกา Casio ทั่วไปนะคือ start stop ก็กดปุ่มขวาล่างนะครับ start stop นะครับแล้วก็ขวาบนก็เป็นปุ่ม reset นะ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่หน้า Home Time นะก็จะมีแค่นี้เองนะครับสำหรับการตั้งเวลาของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่หน้า Home Time นะครับหน้าหลักนี้นะกดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ นี่จะเป็นการตั้งเมืองนะอย่างนี้ผมตั้งเป็น BKK นะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะครับในการเปลี่ยนเมืองอื่นนะที่เราจะตั้งเป็นหน้า Home Time เลยนะครับกดปุ่มซ้ายล่างนะครับก็จะเลื่อนไปยังการตั้งค่าในตำแหน่งถัดไปอันนี้เป็นการตั้ง Daylight Saving Time นะครับโดยปกติที่ประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ระบบเวลาแบบนี้เราก็จะตั้งเป็น off ไปนะครับถัดไปก็จะเป็นการตั้ง การแสดงเวลาจะเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับหรือ 12 ชั่วโมงแบบ AM PM นะครับการเปลี่ยนก็ใส่การกดปุ่มขวาล่างนะตรงนี้จะเปลี่ยนได้นะครับว่าจะเป็น 12H นะครับหรือ 24H นะครับนี้ผมจะถนัดอ่านเวลาแบบ 24H นะก็จะตั้งเป็นแบบนี้ไว้นะครับถัดมาก็จะเป็นการตั้ง รีเซ็ตตัววินาทีนะสามารถจะกดปุ่มขวาล่างเพื่อรีเซ็ตให้มันเป็น 00 ได้นะครับทีนี้สังเกตที่ด้านล่างของหน้าจอนี่นะครับมันจะมีเหมือนเป็นจุดแสงอยู่นะอันนี้มันเป็นการตั้งระยะเวลาในการเปล่งแสงหน้าจอนะครับตัวหน้าจอเนี่ยเวลาเรากดเปิดแสงเนี่ยจะให้มันสว่าง 1.5 วินาทีหรือ 3 วินาทีนะครับการเปลี่ยนเนี่ยอาศัยการกดปุ่มขวาบนนะถ้าเกิดผมกดขวาบนปุ๊บเนี่ยไอจุดแสงนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะก็สื่อถึงว่าเวลาเปิดไฟหน้าจอเนี่ยแสง backlight ก็จะยาวนานขึ้นเป็น 3 วินะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันสว่างแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคือ 1.5 วิก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นจุดเล็กนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับระยะเวลาในการเปล่งแสงหน้าจอได้นะครับจะให้สั้นหรือยาวนะมี2 step ให้เลือกนะครับถัดไปนะครับก็เป็นการตั้ง ชั่วโมงนะครับแล้วก็นาทีนะการเปลี่ยนตรงนี้ก็เหมือนกันนะอาศัยการกดปุ่มขวาล่างขวาบนในการเปลี่ยนนะครับถัดมาก็เป็นการตั้งปีนะนี่ปี 2025 นะครับแล้วก็เลขเดือนนะเดือน 6 นะครับวันที่ 12 นะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการตั้ง on off ตัว power saving นะครับ นาฬิกาที่เป็นระบบทับโซล่าเนี่ยครับผมแนะนำให้เปิดฟังก์ชัน power saving ไว้นะครับในช่วงประมาณ 4 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้านะครับถ้าตัวนาฬิกาไม่มีการขยับเขยื้อนนะแล้วก็หน้าปัดเนี่ยไม่มีแสงมาตกกระทบนะครับตัวหน้าจอมันจะดับไปอ่ะนะเพื่อเข้าสู่เหมือนกับ sleep mode นะครับก็เป็นการประหยัดพลังงานให้กับตัวนาฬิกานะก็แนะนำให้เปิดเป็น on ไว้นะครับการ on off ก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะครับถ้านาฬิกาเราเปิด on ไว้เนี่ยมันจะมีคำว่า p จุด save ไว้อยู่นะก็คือให้เราทราบว่าเราเปิดตัวฟังก์ชันนี้ไว้อยู่นะฮะถัดมานะครับก็จะกลับมาที่การตั้ง Home City นะก็จะวนแบบนี้นะครับการออกจากการตั้งค่านะครับก็อาศัยการกดปุ่ม adjust อีกครั้งหนึ่งนะฮะแค่นี้เองนะครับในการรุ่นนี้เนี่ยนะครับจุดที่ผมไม่ชอบก็คือการแสดงผลตัววันของสัปดาห์นะครับเลขเดือนเลขวันที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่หน้าจอเดียวกันนะครับแต่จุดที่ชอบก็มีนะก็คือขนาดตัวเรือนไม่ใหญ่นะครับสำหรับคนที่ข้อมือขนาดเล็กเนี่ยใส่เรือนนี้แล้วจะรู้สึกว่ากระชับข้อมือดีนะฮะถ้าเกิดผมเทียบกับตัวนาฬิกาทรง square นะครับเนี่ยไซส์มันจะประมาณอย่างนี้นะฮะมีความใกล้ๆกันนะฮะรุ่น GW-002 เนี่ยขนาดมันจะเล็กกับนาฬิกาตระกูล 6,900 นะครับรูปทรงมันก็กระทัดรัดดีนะครับอย่างเรือนทางนั้นซ้ายมือนี้นะครับตัวทรง square นี้ผมก็เปลี่ยนสีกรอบแล้วก็สายใหม่นะให้มันดูมีสีสันหน่อยนะครับ ทีใส่สีดำแล้วก็เบื่อนะก็เปลี่ยนเป็นสีหน่อยนะครับ อันนี้กลับมาตัวนี้นะก็คือทรงนาฬิกาขนาดเล็กอันนี้ผมชอบนะครับมีปุ่มไฟแยกนะเป็นนาฬิกาแบบ5ปุ่มนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่การดีไซน์ตัวกรอบเนี่ยนะครับเขาดีไซน์โดยใช้หลักการของ Nexat นะครับก็คือ กรอบเนี่ยมันจะหุ้มมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับคือส่วนของกรอบโดยทั่วไปของนาฬิกา G-Shock เนี่ยมันก็จะติดอยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็มีสกรูยึดด้านข้างนะครับ แต่การดีไซน์แบบ Nexat เนี่ยตัวกรอบมันจะเป็นชิ้นส่วนเรซินหรือพลาสติกนะครับหุ้มมาจนถึงฝาด้านหลังเลยนะครับรูปแบบการดีไซน์อย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการปกป้องตัวเคสนะครับหรือตัวเรือนนาฬิกาไว้แบบแน่นหนานะครับก็ถือว่าได้ความแบบสมบุกสมบันนะครับโดยนาฬิกา G-Shock มันก็จะมีอยู่บางรุ่นนะครับที่เขาดีไซน์โดยใช้หลักการของ Nexat แบบนี้นะครับอย่างเช่นนาฬิการุ่น Jason นะครับหรือ G001 เนี่ยก็ใช้หลักการดีไซน์ทำนองแบบนี้นะคือตัวกรอบนาฬิกามันจะหุ้มมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับรุ่นนี้นี่นะครับเป็นหนึ่งในนาฬิกาในซีรีส์ The G นะครับ GW-002 นะครับ RJ นะ RJ ก็มาจากคำว่า Rastafarian นะครับส่วนสายของนาฬิการุ่นนี้เป็นทรงแบบนี้นะครับมี2รูนะเป็น2รูนะครับ เข็มขัดและสายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวห่วงรัดสายก็เป็นตามสไตล์ของ G-Shock รุ่นเก่านะจะเป็นทรงแบบนี้นะครับแล้วก็มีลายตัว G นะโลโก้ G-Shock ไว้อยู่ตรงนี้นะครับจริงๆนาฬิการุ่นนี้เนี่ยแรกๆที่ออกวางขายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้สนใจนะคือด้วยที่ว่าการแสดงผลตัวเลขเดือนเลขวันที่แล้วก็วันของสัปดาห์เนี่ยมันไม่ได้อยู่หน้าเดียวกันนะครับแต่พอเขาออกรุ่นนี้มานะที่เป็นคอลเลกชันของ Rastafarian เนี่ยครับเป็นโทนสีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องลังเลเลยนะครับคือสีมันดูสดใสนะก็เลยซื้อเก็บไว้ใช้ตัวหนึ่งนะครับแต่ข้อเสียของนาฬิกาที่เป็นกรอบสายที่เป็นสีอ่อนเนี่ยนะครับเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดูหมองได้ง่ายนะครับก็ต้องอาศัยว่าเวลาใส่ใช้งานเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดเพราะว่าบางทีมีคราบสกปรกหรือคราบเหงื่อของเราเนี้ยครับสิ่งสกปรกเหล่านี้มันจะฝังเข้าไปในเนื้อพลาสติกอ่ะนะแล้วมันจะทำให้เช็ดไม่ออกในระยะยาวนะครับแล้วก็ปุ่มของนาฬิการุ่นนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะคือไม่ได้เป็นปุ่มแบบเป็นโลหะเงาๆนะครับจะเป็นปุ่มพลาสติกนะแล้วก็มีขนาดกำลังดีนะครับก็กดได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มา review นาฬิการุ่นนี้นะครับ GW-002 นะครับก็เป็นหนึ่งนาฬิกาตระกูล The G นะที่มีขนาดตัวเรือนไม่ใหญ่นะครับเหมาะกับคนที่ข้อมือขนาดเล็กเนี่ยนะใส่แล้วกระชับข้อมือได้ดีเลยนะครับแล้วก็ได้อารมณ์ของนาฬิกา G-Shock ตระกูล 6,900 นิดๆนะคือมี 3 ตานะครับหรือมีวงกลม 3 วงอยู่ที่หน้าปัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ